มาหน้านี้นะครับให้ตาชั่ง ABC ABC นะครับ หาตาชั่งเอาไปชั่งน้ำหนักที่เหมาะสมเหมือนกันคราวนี้เขาไม่ได้ให้น้ำหนักมาแต่เขาให้สิ่งของมา มันจะต้องคิดเอาเองแล้วครับว่าสิ่งของนั้นมันจะมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่แล้วจะเอาอะไรไปชั่งนะครับ ก็ดูกันครับ A เป็นตาชั่งแบบนี้นะครับตาชั่งสปริงเอาของมาวางข้างบนน้ำหนักสูงสุดพิกัดอยู่ที่5กิโลกรัมครับเวลาอ่านพิกัดตาชั่งดูจากสเกลตาชั่งได้เลยนะครับ5นะครับแล้วก็กิโลแสดงว่าเอาของเกิน5กิโลมาชั่งไม่ได้นะ ตาชั่งที่2ครับ นี่วางอย่างนี้ครับเป็นตาชั่งอย่างนี้น่าจะเป็นชั่งน้ำหนักคนนะครับ100กิโลกรัมหรืออาจจะเอาของอะไรก็ได้ครับมาวางที่ตรงนี้ไม่เกิน100กิโลกรัมเอามาชั่งจริงๆแล้วเราจะต้องรู้ขนาดด้วยครับว่าไอ้แผ่นนี้ครับมันกว้างมันยาวขนาดไหนถ้าเราไม่รู้เราอาจจะประมาณว่ามันคือตาชั่งน้ำหนักคนนะครับที่คนยืนไปขนาดมันก็จะเป็นประมาณนั้นถ้าของชิ้นใหญ่ก็จะเอาไปวางไม่ได้ถูกต้องไหม พิกัดคือ100นะครับ100กิโลกรัมอันที่3ครับก็ตาชั่งเอามาวางไว้ตรงนี้ครับของมาวางไว้ที่นี่พิกัด อยู่ที่3กิโลกรัมเป็นตาชั่งแบบดิจิตอลไม่มีจุดทศนิยมด้วย แต่บอกเป็นกรัมครับเห็นตัว G เห็นตัว G ตรงนี้บอกเป็นกรัม แสดงว่า3กิโลก็คือถ้าชั่งออกมาได้ 3,000 นี่คือ3กิโลนั่นเองครับ โอเคเนาะ มาดูเลยเขาให้เราชั่งอะไรนะครับปูม้า8ตัวครับเราจะเอาอะไรมาชั่งครับ เครื่องชั่ง8ตัว8ตัวเขาให้มาบอกว่าประมาณ2 2อะไรก็ไม่รู้อะ น่าจะเป็น8ตัวนี้คือตัวประมาณฝ่ามือก็น่าจะเป็น2กิโลนะครับฉะนั้นตาชั่งที่เหมาะสมก็คือตาชั่ง5กิโลคือตัว A ครับ ตัว A นะครับมันเป็นปูครับ นะ ลักษณะของน้ำหนักน่าจะเป็นกิโลกรัมนะครับ เขาให้ใส่อะไรเขาให้ใส่กิโลกรัมหรือเป็นกรัมข้างบนนะ ข้อที่2ครับน้ำหนักของแม่ขุนแม่ของขุนนะครับแม่ของขุน จะเอาอะไรมาชั่งนี่ครับต้องเป็นไอตาชั่งน้ำหนักนั่นแหละตัว B ที่100กิโลกรัมครับ ฉะนั้นตรงนี้คือ B นะครับ แม่น่าจะน้ำหนักอยู่ที่45กิโลกรัมครับ ข้อที่3ผงฟู3ช้อนโต๊ะผงครับ นึกถึงผงแป้งผง ทอดผงฟู อันนี้เป็นผงฟูครับ มันไม่ได้หนักมากครับ ฉะนั้นต้องชั่งกันเป็นแบบเป็นกรัมครับ ตาชั่งที่มีหน่วยเป็นกรัมคือ C ที่เห็นตะกี้เห็น C ไหม มีเขียน G ตรงนี้เล็กๆ นี่คือกรัมครับ ฉะนั้นเราวัดกันเป็นกรัมดีกว่านะครับ เราชั่งกันเป็นกรัม ใช้ตาชั่ง C นะครับในการชั่ง ฉะนั้นที่ได้ 48 นี่คือ 48 ไม่ใช่ 48 กิโลกรัมแน่ เพราะแค่ 3 ช้อนเองนะ เป็นกรัม นิดเดียวครับ เป็นกรัม นักเรียน 1 คน 49 นี่ต้องเป็นกิโลกรัมแน่นอนครับ เขียนกิโลกรัมไปก่อน น้ำหนักเด็กๆ น้ำหนักผู้ใหญ่ เป็นกิโลกรัมแน่นอนครับ ทีนี้ใช้อะไรไปชั่งครับ ต้องเป็นตาชั่งน้ำหนักครับ ที่หนักได้ถึง 49 กิโลกรัม 49 ต้องเป็น B ครับ B นะ ข้อที่ 5 สตรอเบอรี่ครับ สตรอเบอรี่ใส่ตะกร้ามาเลยครับ ข้างหลังน้ำหนักเป็น 1.8 มันต้องเป็นกิโลกรัมแหละ เอาอะไรมาชั่งดีล่ะ สตรอเบอรี่ 1.8 1.8 อันนี้มันได้ 3 นะ เอา 4 มาชั่งก็ได้ครับ แต่ถ้าตาชั่งพวกสินค้าส่วนมากเขาจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตาชั่งที่มันเป็นคลาสสิกพอสมควรนะ ตาชั่งสินค้าเพราะมันมีโค้งตรงนี้ของไม่หล่นนะครับ เลือก A ดีกว่านะครับ เลือก A นะ เป็นตาชั่งสตรอเบอรี่ เป็ดครับ 2 ตัว 2 ตัวก็น่าจะเป็น 2.5 กิโลกรัมครับ เราดูน้ำหนักไปก่อนแล้วเราค่อยเลือกตาชั่งแล้วกัน แล้วให้เหมาะกับของด้วยครับ เป็ดก็น่าจะต้องใช้ A นะ ตาชั่งสินค้าเวลาซื้อขายส่วนมากมันจะส่งนี้หมดนะครับ เนี่ยเวลาพูดถึงของซื้อขายส่วนมากจะใช้นี้ครับ แต่ถ้าเป็นน้ำหนักเป็นอะไรน้อยๆนะครับ อะไรน้อยๆจะเป็น C นะครับ เป็นน้ำหนักคนจะใช้นี้ แต่ถ้าซื้อขายส่วนมากจะเป็นนี้ ถ้าน้ำหนักไม่เกินนะ ถ้าเกินอาจจะต้องหาตัวอื่นครับ โอเคเนาะ ไข่ครับ ไข่เป็นร้อยเลย ไม่น่าจะเป็น100 กิโลนะครับ น่าจะเป็น100 กรัมครับ 100 กรัมแสดงว่าน้อยนะ น้ำหนักน้อย น้ำหนักน้อยต้องชั่งได้ละเอียดครับ ก็ต้องเอาเป็นดิจิตอลที่เป็นกรัมครับ ก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ เป็น C ครับ เป็น C น้ำมะนาว1ถ้วย น้ำมะนาวนิดเดียวครับ 250 น่าจะเป็นกรัมเนาะ คงไม่ใช่น้ำมะนาวเป็น200 กรัม 250 กรัมนี่มัน มันเยอะอยู่นะครับ ถ้าเป็นกิโลกรัมเลยนี่หนักมากเลยนะครับ ฉะนั้น 1 ถ้วยเนี่ยมันไม่ถึงอยู่แล้วครับ น่าจะได้ประมาณ 250 กรัม ก็คือเป็นขีดครับ เป็นขีดเราก็ใช้น้ำหนักอย่างละเอียดในการชั่งก็คือดิจิตอลที่เป็นตัว C ตัวนี้นะครับ โอเคนะ ส่วนมากจะสังเกตเห็นไหมว่า C เนี่ยจะชั่งของที่เป็นไงครับ ชั่งตวงที่ใช้ในการประกอบอาหารอะไรอยู่ตามบ้านเนาะ แต่ถ้าชั่งขายสินค้าเราก็มักจะนิยมจะใช้ ชั่ง A ครับ แต่ชั่ง A เห็นไหม มันก็เป็นข้อสังเกตได้อย่างหนึ่ง แล้วก็น้ำหนักก็จะเป็นตาชั่งของ รูปทรงตามที่เราเห็นบนในรูปนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงนั้นเอาไว้ยืนได้นะครับ โอเคครับสำหรับในหน้านี้เราก็เสร็จไปอีกหนึ่งหน้าครับ